โอเคเฮ้ยระวังปากเลยนะ โอเคนะ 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 นะครับพร้อมนะครับ พูดถึงฟอร์มการเล่นในวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเล่นอยู่ในฟอร์มค่ะ เราสามารถควบคุมลูกได้ดีกว่าเขา แล้วก็มีสมาธิกว่า
พอใจฟอร์มการเล่นตัวเองมากแค่ไหนครับสำหรับวันนี้
ค่ะ ก็พอใจค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆอาจจะมีบีบกันบ้าง แต่ช่วงหลังเรา คุมเกมได้ดีกว่า
พูดถึงคู่ต่อสู้ที่เจอในวันนี้นะครับ
อ่าวันนี้ครับก็ฝั่งฝั่งนู้นก็มีผู้ชายทั้งเร็วทั้งแรงครับตบแรงทั้งเคลียร์ดีอย่างนี้แล้วก็ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เขาไม่ได้เล่นลูกที่เขาชอบ
รอบต่อไปเข้าไปชิงกับศักดิ์อนันต์เนี่ยมีทำการบ้านไว้ยังไงบ้าง
เอ่ออันนี้ก็ต้องไปวางแผนกับโค้ชที่ทีมก่อน
รู้สึกกดดันไหมครับที่ต้องมาเจอกับเขาในรอบชิงชนะเลิศ
ก็มาถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะกดดันแล้วครับ
ฝากถึงแฟนๆแบดมินตันให้มาช่วยเชียร์ปอปอป้อกับบาสหน่อย
ค่ะ ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ มาช่วยเป็นกำลังใจให้ป้อบาสแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็พวกเราจะทำผลงานให้ดีที่สุด
ตอนนี้มองถึงแชมป์หรือยัง
ยังไม่มองค่ะ คิดว่าทำให้เต็มที่ดีกว่า